รอบวันทันข่าววันนี้อยู่กับดิฉันจิตติมาคงชงค่ะสำหรับประเด็นของคุณสามารถเริ่มจะบานปลายแล้วค่ะล่าสุดคุณชนินทร์แนะพลังประชารัฐเปลี่ยนตัวคุณสามารถออกจากกรรมาธิการภาษีสรรพสามิตแล้วยังบอกอีกนะคะว่ากรรมาธิการอื่นๆก็ขับพ้นที่ปรึกษาประจำกรรมาธิการแล้ว นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐนะคะเสนอชื่อคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชสมาชิกพรรคพลังประชารัฐมานั่งกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตสภาผู้แทนราษฎรค่ะโดยบอกว่าในภาพรวมคุณสามารถดำรงตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับสภาได้สองสถานะนั่นก็คือที่ปรึกษาประจำกรรมาธิการซึ่งตอนนี้ประธานกรรมาธิการหลายๆคณะเนี่ยเดินหน้าปลดออกจากตำแหน่งแล้วส่วนอีกสถานะหนึ่งที่นั่งได้นั่นคือตำแหน่งกรรมาธิการวิสามัญอย่างเช่นในกรรมาธิการของตนที่พลังประชารัฐเนี่ยเสนอต่อสภาซึ่งก็ต้องให้พลังประชารัฐเป็นผู้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงปรับคนค่ะตนไม่สามารถปลดเองได้ต้องเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อลงมติซึ่งวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะก็คือให้คุณสามารถเนี่ยลาออกหรือพลังประชารัฐมีมติปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะอีกทั้งนะคะตัวคุณสามารถยังยอมรับด้วยว่าหลังจากนี้จะต้องหารือกับพลังประชารัฐและด้วยพลังประชารัฐเป็นฝ่ายค้านก็เลยต้องให้เกียรติฝ่ายค้านด้วยค่ะจึงอยากให้พลังประชารัฐเป็นผู้ดำเนินการซะมากกว่าส่วนคุณสามารถมีการติดต่อหรือประสานงานมายังคณะกรรมาธิการบ้างหรือไม่นะคะประเด็นนี้คุณชนินบอกว่ายังไม่ติดต่อมาเลยค่ะซึ่งการประชุมกรรมาธิการครั้งที่แล้วคุณสามารถก็ไม่ได้เข้าด้วยนะคะทั้งนี้ยอมรับเป็นห่วงภาพลักษณ์ของกรรมาธิการค่ะซึ่งถ้าพูดกันตรงไปตรงมานะคะเรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุปหรือข้อยุติแต่ว่าตนเองในฐานะประธานกรรมาธิการนะคะก็ได้สั่งการให้ทุกคนในกรรมาธิการเนี่ยระมัดระวังเรื่องนี้แล้วค่ะ ไปดูต่อประเด็นดิไอคอนค่ะตำรวจจะยังไม่ออกหมายจับล็อตที่สองนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกหมายจับล็อตสองกันได้เมื่อไหร่ส่วนบรรดาแม่ข่ายเตรียมตัวค่ะตอนนี้กำลังสอบคำให้การกันอยู่ พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบตรค่ะในฐานะหัวหน้าชุดทำคดีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปนะคะเปิดเผยความคืบหน้าวันนี้จะยังไม่มีการออกหมายจับผู้กระทำผิดล็อตที่สองค่ะเพราะว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาพยานหลักฐานแล้วก็ตอบไม่ได้ด้วยนะคะจะออกหมายจับเร็วๆนี้หรือไม่เนื่องจากพยานหลักฐานเนี่ยต้องวิเคราะห์ให้แน่นหนาค่ะส่วนแนวโน้มกลุ่มไหนบ้างที่จะถูกออกหมายจับนะคะต้องดูพยานหลักฐานค่ะแต่เบื้องต้นนะคะจะยังไม่มีกลุ่มดาราที่จะต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมค่ะส่วนกลุ่มแม่ข่ายจะโดนด้วยไหมนะคะพลตำรวจโทอัครเดชบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการวิเคราะห์คำให้การของบรรดาแม่ข่ายเพราะต้องวิเคราะห์คำให้การว่าเขาคือผู้เสียหายที่แท้จริงหรือพยายามเปลี่ยนค่าของตัวเองกันแน่ค่ะทั้งนี้กลุ่มที่ออกหมายจับล็อตต่อไปนะคะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาค่อนข้างใกล้เคียงกับกลุ่มแรกส่วนภรรยาของคุณกันต์กันตถาวรจะเข้าข่ายชักชวนหรือไม่นะคะถ้าพยานหลักฐานสาวไปถึงก็ต้องดำเนินคดีไม่ละเว้นเหมือนกันค่ะพลตำรวจโทอัครเดชกล่าวถึงข้อหาการฟอกเงินนะคะที่เตรียมแจ้งความเพิ่มเติมกับสิบแปดผู้ต้องหาในกลุ่มแรกนะคะตอนนี้ดูหลักฐานที่รวบรวมอยู่นะคะว่าพร้อมมากน้อยแค่ไหนส่วนเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหาก็ต้องตรวจสอบต่อไปประสานปปง ชุดสืบนะคะว่ามีทรัพย์สินส่วนไหนที่ต้องเอาเข้ามาตรวจสอบนะคะหรือมีการยักย้ายถ่ายเทโดยมูลค่าตอนนี้นะคะที่ยึดได้นี่ก็รวมๆแล้วนะคะหลายร้อยล้านบาทแล้วค่ะ ไปต่อกันที่อาชญากรรมเรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่านี่ยิ่งกว่าซีรีส์อีกค่ะคุณผู้ชมตำรวจหาดใหญ่สนธิกำลังไปจับโจรชาวอินโดนีเซียค่ะขับตามรถกระบะที่เขาเพิ่งถอนเงินสดหนึ่งล้านบาทฉวยโอกาสแป๊บเดียวค่ะคว้าเงินสดของเขาออกจากรถแล้วหนีไปเลยค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาชุดสืบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะชุดเหล่านี้นะคะไปร่วมกันจับกุมนายเออร์วินอายุ สี่สิบห้า ปีเขาเป็นชาวอินโดนีเซียค่ะคุณผู้ชมแล้วเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุลักทรัพย์เป็นเงินสดหนึ่งล้านบาทนะคะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะโดยตำรวจนะคะตามแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะขณะที่รถเก๋ง Honda Civic สีบรอนซ์ทองที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็ขับหนีเข้าพื้นที่นครศรีธรรมราชซึ่งเจ้าหน้าที่ไปซุ่มรอผู้ต้องหารายนี้จากโรงแรมนะคะพอเขาออกจากโรงแรมขึ้นรถปุ๊บจับปั๊บเลยค่ะค้นกระเป๋าเหลือเงินสดแค่ สี่แสน ค่ะจากที่ขโมยไปหนึ่งล้านบาทย้อนเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึงนะคะเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะผู้เสียหายท่านหนึ่งเขาไปถอนเงินสดจากธนาคารนะคะแถวแถวหาดใหญ่หนึ่งล้านบาทแล้วก็เอาเงินสดเนี่ยค่ะไปวางไว้ที่แคปรถกระบะนะคะข้างหลังเบาะคนขับค่ะและเขาก็ไปทำธุระหลายจุดเลยแต่จุดสุดท้ายนะคะกระบะคันนี้ขับไปจอดไว้ที่หน้าร้านอาหารแถวแถวชุมชนบางหักที่ถนนสาครมงคลนะคะในเมืองหาดใหญ่และเขาก็ลงไปทำธุระเสร็จปุ๊บขึ้นรถค่ะขับขึ้นสะพานสัจกูลแต่ดูเหมือนว่าประตูฝั่งซ้ายปิดไม่แน่นเขาก็เลยจอดรถนะคะลงไปปิดประตูแล้วจังหวะนั้นค่ะหันไปเห็นว่าเงินที่อยู่ในซองหนึ่งล้านบาทที่เพิ่งไปเบิกจากธนาคารมาหายออกไปจากรถเขาแล้วค่ะเขาก็เลยไปแจ้งความซึ่งมีพยานคนหนึ่งเป็นแรงงานเมียนมานะคะให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าตอนที่รถกระบะคันนี้จอดอยู่เนี่ยเหมือนจะมีรถเก๋งนะคะยี่ห้อรุ่นซีวิกนี่แหละสีบรอนซ์ทองจอดติดเครื่องอยู่ข้างหน้ารถยนต์คันนี้ห่างไม่เกิน ยี่สิบ เมตรคันนี้น่าสงสัยที่สุดหลังจากนั้นค่ะตำรวจก็เลยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางนะคะตั้งแต่ออกจากธนาคารก็เจอรถเก๋งต้องสงสัยคันนี้ขับตามแบบห่างๆตลอดเลยค่ะตำรวจแกะรอยนะคะพบว่าเขาขับออกจากเมืองหาดใหญ่เข้าพื้นที่นครศรีธรรมราชก็เลยประสานตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชตำรวจท่องเที่ยวสืบสวนติดตามจับกุมแล้วก็ไปเจอเขาอยู่ที่โรงแรมนะคะแล้วก็จับได้ในที่สุดค่ะสอบสวนนายเออร์วินค่ะผู้ต้องหารายนี้นะคะเขาให้การเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุไปจอดรถรอเพื่อนนะคะซึ่งเพื่อนขึ้นไปแลกเงินบนธนาคารแล้วก็เห็นผู้หญิงคนนึงเบิกเงินสดมาเยอะมากค่ะออกจากธนาคารก็เลยลงแล้วก็ตามเขาไปดูนะคะปรากฏว่าเขาก็ไปยื่นให้กับคนที่ขับรถกระบะที่จอดอยู่หน้าธนาคารแล้วก็ขับออกไปตัวเองก็เลยสะกดรอยตามซะเลยค่ะสบโอกาสก็เลยลงมือตอนที่เจ้าของรถกระบะลงไปทำธุระงัดประตูรถแล้วขโมยเงินสดแล้วก็หนีเข้าพื้นที่นครศรีธรรมราชค่ะเบื้องต้นนะคะตำรวจบอกว่าคำให้การลอยๆเนี่ยจะยังไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ค่ะเพราะดูพฤติการของชาวต่างชาติคนนี้แล้วนะคะน่าจะเป็นมิจฉาชีพต่างชาติที่แฝงตัวเข้ามาก่อเหตุในประเทศไทยเขาจะตระเวนไปตามจังหวัดต่างๆเบื้องต้นตอนนี้คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีเรียบร้อยค่ะ ปิดท้ายกันที่ประเด็นทางเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่าค่ะนายกรัฐมนตรีขอบคุณนักลงทุนทั่วโลกเลยที่มั่นใจไทยแลนด์ค่ะเพราะว่ายอดคำขอรับการลงทุนเชื่อไหมคะว่าสูงสุดในรอบสิบปีเลยค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะได้รับรายงานจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ค่ะบอกว่ามีนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเขาให้ความสนใจลงทุนกันเยอะมากค่ะตอนนี้ก็เลยกำชับไปที่กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะสนับสนุนการลงทุนในประเทศนะคะให้เร่งดำเนินนโยบายและแนวทางที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนเพื่อเพิ่มศักยภาพแล้วก็เพิ่มปริมาณการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยให้มากขึ้นค่ะมีตัวเลขคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนช่วงเก้าเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะพบว่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งจำนวนโครงการและก็เงินทุนนะคะมีมากถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โครงการเพิ่มขึ้นมาถึงร้อยละสี่สิบหกเลยค่ะมูลค่าเงินลงทุนนะคะก็เยอะเหมือนกันค่ะ เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเพิ่มขึ้นมากถึงร้อยละสี่สิบสองถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีประมาณ ห้าแสน ล้านบาทค่ะนักลงทุนส่วนใหญ่นะคะเขาให้เหตุผลแบบนี้ตอนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุนที่สุดในภูมิภาคนี้แล้วค่ะและการขอรับการลงทุนในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมยอดลงทุนเนี่ยสูงสุดในรอบสิบปีเลยค่ะอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีมูลค่าเงินลงทุนสูงสุดห้าอันดับแรกนะคะนี่เลยกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้ามาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วยกลุ่มดิจิทัลกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ชิ้นส่วนกลุ่มเกษตรและแปรรูปอาหารแล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ค่ะสำหรับการลงทุนจากต่างประเทศนะคะหรือ เอฟ ดี ไอ ก็ขยายตัวต่อเนื่องเหมือนกันนะคะอย่างล่าสุดนี้มีโครงการยื่นขอรับการส่งเสริมประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โครงการเพิ่มขึ้นมาร้อยละหกสิบหกเงินลงทุน ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบแปดนะคะทางนี้ตัวเลขการลงทุนค่ะสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานที่ดีของประเทศไทยและปัจจัยสำคัญคือความเชื่อมั่นของนักลงทุนค่ะรัฐบาลตอนนี้นะคะพร้อมสนับสนุนเดินหน้าเร่งพัฒนาระบบนิเวศและก็ปัจจัยที่ส่งผลต่อการลงทุนเพื่อจะได้รองรับกับสถานการณ์การเคลื่อนย้ายฐานการผลิตซึ่งก็จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืนได้ในระยะยาวค่ะก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะและทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวค่ะ สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน